ฝันเห็นจันทรุปราคา ทำนายฝันและเลขนำโชค สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับทำนายฝันและตัวเลขนำโชค วันนี้เรามีความฝันที่พิเศษมากมาแชร์กันค่ะ ใครเคยฝันเห็นจันทรุปราคาหรือพระจันทร์สีเลือดบ้างค่ะ ความฝันนี้มีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วมีเลขนำโชคที่ควรลองเสี่ยงดวงไหม ไปดูกันเลยค่ะ ความหมายของการฝันเห็นจันทรุปราคา การฝันเห็นจันทรุปราคาหรือพระจันทร์ถูกเงาบดบัง ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากค่ะ เพราะจันทรุปราคาในทางดาราศาสตร์หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ในทางจิตวิทยาและความเชื่อแบบไทย ความฝันนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้ฝัน ซึ่งอาจจะเป็นทั้งด้านดีและด้านที่ต้องเตรียมตัวค่ะ จันทรุปราคาที่ปรากฏในฝัน สื่อถึงการสิ้นสุดของบางสิ่งในชีวิต และการเริ่มต้นใหม่ที่มีความหวังและโอกาสใหม่ๆรออยู่ บางครั้งมันอาจสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในด้านความสัมพันธ์ งาน หรือความคิดของเราเองค่ะ หากคุณเห็นจันทรุปราคาแบบเต็มดวงในฝัน มันอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญในชีวิตเช่น การเติบโตในหน้าที่การงาน หรือการเริ่มต้นชีวิตในรูปแบบใหม่ แต่ถ้าคุณฝันว่าจันทรุปราคาเกิดขึ้นแล้วดูมืดสนิท อาจแปลว่ามีอุปสรรค หรือเรื่องที่ต้องระวังเป็นพิเศษเช่น การตัดสินใจที่สำคัญ หรือสถานการณ์ที่ท้าทายค่ะ ความหมายเฉพาะตามรายละเอียดในฝัน รายละเอียดในฝันมีความสำคัญมาก เพราะแต่ละแบบก็มีความหมายแตกต่างกันไป เช่น ถ้าฝันว่าคุณยืนมองจันทรุปราคาอย่างสงบ นั่นหมายถึงคุณกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิต แต่ถ้าฝันว่าจันทรุปราคาเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว อาจหมายถึงโอกาสสำคัญที่ผ่านเข้ามา และคุณต้องรีบตัดสินใจค่ะ นอกจากนี้ หากในฝันคุณรู้สึกกลัวหรือไม่สบายใจ จันทรุปราคาอาจเป็นการเตือนให้คุณระวังอุปสรรค หรือเรื่องที่ต้องตั้งสติเพื่อผ่านไปให้ได้ค่ะ เลขนำโชคจากฝันเห็นจันทรุปราคา และสำหรับสายเสี่ยงโชค เลขนำโชคที่เกี่ยวข้องกับความฝันนี้คือ สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สอง ห้า แปด และ แปด สอง ห้า ลองเสี่ยงโชคอย่างพอดี และใช้วิจารณญาณในการดำเนินชีวิต ข้อคิดเพิ่มเติม สำหรับใครที่ฝันเห็นจันทรุปราคา ความฝันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เลขนำโชค แต่ยังเป็นสัญญาณให้เราใส่ใจกับชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการอารมณ์ ความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจในช่วงเวลาสำคัญ และที่สำคัญ อย่าลืมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงล้วนมีจุดมุ่งหมาย บางครั้งมันอาจนำเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ขอเพียงเราเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้จากมันค่ะ จันทรุปราคาในฝันอาจดูน่าพิศวง แต่จริงๆแล้วมันคือสัญญาณที่ดีค่ะ ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดทำนายฝันและเรื่องราวน่าสนใจในครั้งหน้าค่ะ